ตอนนี้คุณธีรวิทย์เงินเปียนะคะ
ครับ มาแล้วใช่ไหม
มารอสายอยู่แล้วนะคะคุณธีรวิทย์เงินเปียหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบ
อ่า ครับ ครับ
ชลประทานนะคะ
อ่า
<coughs> สำนักงานชลประทานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สวัสดีค่ะคุณธีรวิทย์ค่ะ
สวัสดีครับท่านครับครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับ
ค่ะ คุยเจอกันทีไรก็จะคุยกันเรื่องน้ำแหละนะคะ
เป็นไงว่าโอ้โห
อยู่ชลประทาน
คุยเรื่องน้ำ
แล้งน่าดูเลยช่วงนี้
น้ำท่วมก็คุยน้ำแล้งก็คุยแต่น้ำแล้งนี่ดูแบบปัญหามากเลยวันครั้งที่แล้วจำได้เราคุยกันเนาะ
ในบางพื้นที่อ่า ครับ อ่า
เรื่องพื้นที่ที่หัวหินที่
พื้นที่ที่หัวหิน
ครับ
ใช่
ครับผมอ่าอ่างเก็บน้ำห้วยป่าเลาอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผมแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็วันนี้ผมกำลังเดินทางไปประชุมที่อ่างเก็บน้ำห้วยป่าเลาที่อบตห้วยสัตว์ใหญ่พร้อมนายอำเภออยู่ด้วยครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อ๋อครับครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวห้วยป่าเราเดี๋ยวค่อยคุยกันนะเพราะเราคุยกันรอบหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยไป
อ่า ครับ
ครับผม
ติดตามความคืบหน้าแต่ตอนนี้ที่เกิดขึ้นนะคะพื้นที่ที่คลองลอยที่โซนใต้บางสะพานค่ะเป็นยังไง
โอ้
ครับผม
บ้างเอ่ยค่ะ
ครับครับ
เอ่อผมได้เข้าไปประชุมกับกลุ่มผู้ใช้น้ำเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับผมกับกลุ่มผู้ใช้น้ำแล้วก็ชาวบ้านในเขต ของตำบลร่อนทองนะครับ
ครับ
มันเกิดปัญหาว่ามีสวนทุเรียนนะครับผมที่ต้องการใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำคลองลอยนะครับแล้วก็ตอนนี้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำคลองลอยมีปริมาณน้ำอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ววันศุกร์ที่ผ่านอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอ่างเก็บน้ำคลองลอยตัวนี้ครับผมใช้ในพื้นที่ของ ตำบลร่อนทองและก็มีการปลูกทุเรียนในเพิ่มเพิ่มขึ้นในพื้นที่นะครับผม
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ปริมาณสวนทุเรียนน่าจะประมาณ สี่พัน ไร่ด้วยกันนะครับ
โอ้โห
อืม
ครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็การใช้น้ำเนี่ยมันจะใช้น้ำแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันส่วนแรกจากกลุ่มผู้ใช้น้ำเดิมนะครับผมซึ่งส่งน้ำตามระบบท่อของชลประทานนะครับส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนที่ส่วนที่เป็นสวนทุเรียนด้านข้างๆอ่างเก็บน้ำแล้วก็ด้านเหนืออ่างเก็บน้ำนะครับส่วนนี้เขาจะใช้เครื่องสูบน้ำในการสูบน้ำเข้าไปยังพื้นที่ของสวนของตัวเองต่างๆนะครับใช้ระบบสูบน้ำเข้าไปและส่วนที่สามก็ที่จะใช้น้ำคือใช้น้ำเพื่อการอุปโภคจากอ่างเก็บน้ำคลองลอยนะครับผมใช้ในการทำประปาของหมู่บ้านเพื่อใช้น้ำต่อไป
ครับ
มีคำถามว่าทำไมน้ำในอ่างเก็บน้ำคลองลอยแห้งแล้วก็อ่างเก็บน้ำมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันแห้งเร็วมากกว่าปกติ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับผมว่าในอ่างเก็บน้ำทั้งหมดแล้วก็ในพื้นที่ของชลประทานทั้งหมดและก็นอกพื้นที่ชลประทานด้วยปัจจุบันสวนทุเรียนราคาดีแล้วก็พืชผลทางทุเรียนมันบูมมาประมาณ ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมาตามลำดับนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทุกพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับจะเห็นว่า ปลูกทุเรียนกันทั่วทุกพื้นที่เลยนะครับผมและแต่ละพื้นที่ก็จะปลูกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นการเพิ่มการปลูกยังไม่เท่าไหร่นะครับเท่ากับจำนวนต้นทุเรียนที่มันโตขึ้นยิ่งโตขึ้นยิ่งต้องการใช้น้ำเพิ่มเป็นจำนวนเพิ่มขึ้นเท่าตัวด้วย
อืม อืม
แล้วก็พอมีนายทุน รายใหญ่ๆเข้ามาปลูกทุเรียนแล้วเนี่ยเขาก็จะสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำของเราเข้าไปใช้หรือไปพักในบ่อพักน้ำของเขาทำให้
ครับ
อืม
น้ำมันแห้งเร็วกว่าปกติครับผม
อืม โอ
โอ้โฮ
้ จริงๆไอ้ของของคลองรอยนี่มันความจุเท่าไหร่ฮะคุณธีรวิทย์ครับ
อ่างเก็บน้ำคลองลอยมีความจุอยู่ทั้งหมด สองแสนหกหมื่น ลูกบาศก์เมตรครับผม
ค่ะ
โอ้ก็ไม่
แล้วก็ของทางชลประทานก็มีแผนการขุดลอกอยู่แล้วนะครับมีแผนขุดลอกในปี
ครับ
งบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่จะเข้ามาขุดลอกครับ
อืม ครับคือเราประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ยคลองลอยต้องมีน้ำเท่าไหร่ถึงจะพอใช้ฮะดูแล้วถ้าฝนไม่ลงเนี่ย ครับ
อ่างเก็บน้ำคลองลอยถ้าฝนไม่ลงถามว่ามีปริมาณน้ำเท่าไหร่เมื่อก่อนนะครับ
อืม
สองแสน กว่าคิวเนี่ยลูกบาศก์เมตรเนี่ยพอนะครับ
ครับ
แต่ต่อไปข้างหน้าเนื่องจากมีการปลูกทุเรียนเพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้นหลายๆอย่างก็มีปริมาณที่ไม่เพียงพอนะครับและก็ในอ่างเก็บน้ำคลองลอยในพื้นที่ของตำบลร่องร่อนทองนะครับผมมันก็จะอยู่ในพื้นที่โครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอบางสะพานอยู่ด้วยนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งใกล้ๆกับอ่างเก็บน้ำคลองลอยเนี่ยก็จะมีอ่างเก็บน้ำคลองลอยตอนล่างนะครับผมที่มีความจุอยู่ สิบเจ็ดจุดสี่หก ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ครับ
แล้วก็ใกล้เคียงกันอีกที่หนึ่งก็จะมีอ่างเก็บน้ำบ้านไทรทองที่มีความจุอยู่ประมาณ สิบสามจุดสองหก ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งตอนนี้ เปอร์เซ็นต์ความคืบหน้าในการก่อสร้างเนี่ยก็ได้ประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้วยกันนะครับ
ครับ
ครับ
อย่างนี้
แล้วก็ใกล้ๆไปอีกนิดนึงก็จะมีอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กอีกแห่งหนึ่งได้แก่อ่างเก็บน้ำบ้านวังน้ำเขียวนะครับความจุ สองแสนหนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตรเหมือนกันแต่ว่าอ่างเก็บน้ำวังน้ำเขียวตอนนี้น้ำก็แห้งเหมือนกันครับ
เรียกการใช้น้ำนี่โดยปกติเราจะมีบัญชีผู้ใช้น้ำไหมฮะที่ว่าจะต้องใช้น้ำมากน้อยแค่ไหนต่อ ต่อ
ครับผม
อะไรเงี้ยเราเราได้จัดทำบัญชีครับ
การใช้น้ำในปกติการใช้น้ำในปกติของอ่างเก็บน้ำต่างๆที่เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางขนาดใหญ่และขนาดเล็กนะครับอ่างเก็บน้ำคลองลอยเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กจะมีกลุ่มผู้ใช้น้ำที่ใช้น้ำอยู่ในพื้นที่แล้วก็เขาใช้น้ำในระบบส่งน้ำของเราเหมือนกันนะครับแต่นายทุนรายใหญ่ๆที่เข้าไปใช้น้ำในอ่าง
ครับ ครับ
เขาก็สูบน้ำเขาก็มีพื้นที่อยู่ด้านใกล้ๆกับตัวอ่างเก็บน้ำ
อือฮึ
ถ้าสมมุติว่ากลุ่มผู้ใช้น้ำคุยกันว่าไม่ให้เขาใช้เลย
อืม
มันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้ง
เออ
และ ตอนนี้ที่เกิดปัญหาเดือดร้อนเข้าจริงๆคือเดือดร้อนในกลุ่มผู้ใช้น้ำของเราต่างหากครับผมที่
ครับ
จากพื้นที่ด้านบนบอกว่าไม่ควรที่จะปล่อยน้ำลงไปในระบบส่งน้ำเพราะว่าตอนนี้น้ำมันเหลือประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ยมันมีตะกอนถ้าสมมุติว่าปล่อยไปเรื่อยๆตะกอนมันอาจจะไหลเข้าไปสู่ระบบท่อนะครับ
อ๋อ
มันทำให้เกิดเกิดการท่ออุดตันไปภายภาคหน้าครับแต่ตอนนี้ที่วันศุกร์ที่ผ่านมาก็คุยกันว่าถ้าสมมติว่าน้ำแห้งเมื่อไหร่ก็แห้งพร้อมๆกันทั้งหมดครับผม
คือ อย่างนี้เนี่ยถ้าเข้ามาสูบจากจากอ่าจากอ่างเนี่ยมันก็ควบคุมไม่ได้แต่ถ้าเราปล่อยไปตามท่อเนี่ยเรายังปิดเปิดได้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเรายังควบคุมได้อันนี้โอ้โหถ้าเขาสูบโดยตรงเนี่ยพื้นที่ข้างหรือว่าบนเหนืออ่างเนี่ยมันก็จะหมดอ่างโดยโดยสิ้นเชิงอย่างนี้
ใช่ครับ ครับ หมดอ่างโดยเชิงและก็รวดเร็วด้วยครับ
อย่างอย่างนี้น้ำน้ำน้ำก้นอ่างมันต้องเหลือไว้ด้วยใช่ไหมฮะตามความเข้าใจของผมอย่างนั้น
เพื่อที่จะหล่อเลี้ยง
น้ำ
น้ำต้นน้ำก้นอ่างก็ต้องเหลือไว้ด้วยนะครับว่าเพื่อรักษาระบบนิเวศแต่ว่าพอถึงเวลาเข้าจริงๆแล้วเกิดกรณีเช่นนี้แล้วถึงเหลือเท่าไหร่ชาวบ้านก็สูบไปใช้นะครับ
ประมาณกี่ อ่า โอ
และเนื่องด้วยการจากการมีพื้นที่ที่เหนืออ่างที่มีการปลูกสวนทุเรียนเพิ่มขึ้นแบบนี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผมก็เลยคุยกับกลุ่มผู้ใช้น้ำว่าถ้าอย่างนั้นเรามาคุยกันทั้งหมดเราไม่เอาตามระบบท่อแล้วเราคุยในส่วนของพื้นที่ด้านบนด้วยที่เข้ามาสูบแล้วก็ใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำของเราคุยกับกลุ่มของประปาด้วยและวันหลังเราก็
้
คุยกันในภาพรวมทั้งหมดว่าจะแบ่งสรรปันส่วนน้ำกันอย่างไรเพื่ออย่าให้เกิดปัญหาภัยในภาคหน้าครับ
ครับเพราะฉะนั้นรวม
ค่ะ
ครับ
จนถึงส่วนราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเกษตรด้วยนะไม่ใช่เฉพาะชลประทานอย่างเดียวเนาะดูแล้วอะ หลายเรื่องเลยหลายมิติเลยเนี่ยนะ
ครับผม เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทางอำเภอบางสะพานนะครับผมแล้วก็ทางเกษตรอำเภอก็เข้าร่วมประชุมด้วยแล้วก็
โอ้ ครับ อืม
ผู้นำในพื้นท้องที่ก็เข้าไปประชุมด้วยนะครับผมและก็ได้รับการมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดว่าช่วยติดตามและแก้ไขแล้วก็วันศุกร์ช่วงบ่ายทางผู้ว่าราชการจังหวัดผมทราบว่า ท่านก็ได้เข้าไปในพื้นที่ด้วยไปดูสถานการณ์ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
ครับ มันต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วนแล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับเกษตรกรว่า
ดู
ปริมาณน้ำที่ใช้ในทุเรียนนะมันสามารถใช้ได้เท่าไหร่ ปริมาณเท่าไหร่ถึงจะพอเหมาะพอสมที่จะใช้พอดี
อืม
เพราะว่าบางครั้งเขาก็ใช้น้ำในการรดน้ำทุเรียนที่เป็นจำนวนที่มากเกินไปเกินความต้องการทำให้
อ๋อ
สวนอื่นๆมันขาดน้ำไปด้วยและอีกอย่างที่สำคัญถ้าสมมุติว่าเกิดการขาดน้ำขึ้นมาแล้วจริงๆเนี่ย ทางเกษตรเขาแนะนำว่าให้ปลิดลูกทุเรียนทิ้งไปทั้งหมด
อืม
อืม
ปิดลูกออกทิ้งเพื่อรักษาลำต้นไว้ให้สามารถมีชีวิตอยู่ได้ถ้าสมมุติว่า
อ่า
เอาลูกไว้ด้วยเอาต้นไว้ด้วยมันน่าจะไป
มันก็จะพากันตายหมด
ต้นและ
อืม
อ่า
ลูกครับผมแต่ว่าถ้ายอมยอมแล้วครับ
เอาลูกออก
อืม
รู้ทำไงเอาลูกออกไปเลยเพื่อ
รักษาชีวิตต้นไม้ไว้
ลดการใช้น้ำรักษาชีวิตต้นไว้ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ว่าเอาอย่าง
ค่ะ โอ้
ครับผม
โอ้จะยอมกันไหมเนี่ย
ค่ะ
โอ้ ต้อง
มันจำเป็นต้องยอมแล้วครับผมเพราะว่าเกิดภาวะแบบนี้
ก็ อ่าแล้วแล้วแล้ว
มัน
ทางทางชลประทานประเมินว่ายังไงครับปีนี้จะจะมีน้ำเข้าไปเติมบ้างไหมเนี่ยในช่วง
ครับ
รอฝนอย่างเดียวไหมคะเนี่ย
เดือนไหนดูแล้วดูแล้ว
ต้องรอฝนใช่ไหมคะ?
ดูทรงแล้วจะจะขึ้นมา
จากการประชุมครับผมของจังหวัดนะครับผมแล้วก็กรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์ว่าประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่าครับ ครับ อ่า
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับจะมีร่องมรสุมนะครับผมแล้วก็อาจจะทำให้ในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีฝนตกขึ้นนะครับ
ครับ
ช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วก็ช่วงของกลางเดือนพฤษภาก็น่าจะเข้าเป็น ช่วงฤดูฝนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วนะครับ
อ๋อ สา
ผมก็ภาวนาว่าให้ฝนตกตาม
สาธุเลย อ่า
ฤดูกาลแล้วก็บอกชาวบ้านว่าช่วยกันแห่นางแมวกันด้วยนะครับผมจะได้ช่วยกันให้น้ำตกเยอะขึ้นครับ
โอ้ <laughs> อ่าต้องเอาทุกทางนะเอาทุกทาง
อ๋อ
ครับต้องเอา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ลุ้นนะครับ
ทุกทางครับ
ค่ะ
บนบานศาลกล่าวไป
อ๋อ
อ่า
อ่า ต คุณธีรวิทย์ นอกเหนือจากเรื่องของ
โอ้โห
ของน้ำในอ่างเก็บน้ำเนี่ย
ครับ
อย่างการเจาะบ่อบาดาลใน ในพื้นที่ที่ ที่คลองลอยนี่พอจะมีความเป็นไปได้หรือว่าพื้นที่ไหนที่สามารถที่จะทำได้คะ
อืม น่าสนใจอ่า
ในการเจาะบ่อบาดาลนะครับผมถ้าสมมติว่าชาวบ้านแอบเจาะก็มันก็สามารถที่จะทำได้นะครับแต่ว่าที่ผมทราบข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
ครับ
ในพื้นที่ของบริเวณตำบลร่อนทองที่เขาปลูกสวนทุเรียนทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ที่เอกสารสิทธิ์ที่เป็นโฉนด
อืม
ดังนั้นการเจาะบ่อบาดาลเนี่ยมันก็อาจจะไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ
ไม่เข้าหลักเกณฑ์ อื
อืม
ครับผมแล้วก็พื้นที่ของอ่างเก็บน้ำคลองลอยก็อยู่ในเขตของป่าอนุรักษ์อะไรอยู่ด้วยนะครับ
ม โอ้
ค่ะ
มันต้องใช้ ปัจจัยหลายๆอย่างมาดำเนินการและทางชลประทานเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับตอนนี้กำลังสืบเสาะหารถน้ำจากจังหวัดอื่นๆจังหวัดภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานที่ว่าสามารถที่จะผ่านรถน้ำเข้ามาได้เพราะในเขตภาคอื่นๆเริ่มต้นที่จะเป็นฤดูฝนกันแล้วนะครับผมผันมาเพื่อช่วยในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เราก่อนเพราะว่าขอเรียนว่ารถน้ำในส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผมจะมีของโครงการชลประทานประจวบคีรีขันธ์อยู่หนึ่งคันจะมีของโครงการ
ครับ ครับ
ส่งน้ำและบำรุงรักษาปราณบุรีอยู่อีกหนึ่งคันและก็จะมีของสำนักงานชลประทานที่สิบสี่อยู่อีกสามคันและภารกิจทั้งหมดของชลประทานเกี่ยวกับรถน้ำนะครับจะใช้ภารกิจในการก่อสร้างหรือว่าการ
ครับ
ปรับปรุง ในงานก่อสร้างมากกว่าครับผมแต่ว่าที่เข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยก็คือผันไปช่วยเหลือตามความจำเป็นครับเพราะว่าในรถน้ำมันไม่ใช่ภาระหน้าที่หลักของชลประทานแต่ว่าสามารถที่จะบรรเทาทุกข์ได้นะครับและ
ครับ ก็ผม
ค่ะ
ก็อีกส่วนหนึ่งทางกรมชลประทานก็มองว่าระบบส่งน้ำในเขตพื้นที่และก็การส่งน้ำต้องมีปริมาณเพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องใช้รถน้ำครับ
ครับก็อยู่ที่อยู่ที่การอุปโภคเป็นหลักอะนะอุปโภคบริโภคเป็นหลักนะฮะ
ครับ
อือฮึ
แต่เพื่อการเกษตรนี่ก็คงลำบากหน่อย ในเรื่องของการให้บริการในเรื่องของการ ส่งน้ำเข้าไปนะครับ
ค่ะ
ครัวเรือนที่อุปโภคบริโภคนี่พอมีข้อมูลไหมฮะเดือดร้อนเยอะไหมที่ที่คลองลอยเนี่ยของคลองลอยเนี่ย
ในส่วนของการอุปโภคบริโภคนะครับผมก็ใน
ครับ
ส่วนของตำบลร่อนทองนะครับก็น่าจะเดือดร้อนอยู่ทั้ง
ครับ
ทั้งตำบลนะครับผม
อืม
อ๋อ
จำนวนครัวเรือนเนี่ยผมยังไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดนะครับผมว่าเดือดร้อนประมาณกี่ครัวเรือนนะครับ
ครับ อ่า
ค่ะ
แต่ก็ยังมีแหล่งน้ำจากสระเก็บน้ำในหมู่บ้านที่พอที่จะสามารถใช้ ลดน้ำจาก ส่วนต่างๆเข้าไปช่วยเหลือได้
เข้าไปแจก ครับ
ครับผมแจกจ่ายกันได้นะครับผมเรื่องการอุปโภคบริโภคยังมีปัญหาน้อยกว่าเรื่องผลผลิต
ครับ
เกษตร
ก็ผลผลิตถ้าสมมุติว่าต้นทุเรียนตายขึ้นมาแล้วจริงๆเนี่ย
อืม
ในการฟื้นมันก็ใช้เวลาหลายปีอยู่
ครับ
ค่ะ
พอสมควรครับ
ครับ
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะหนักนะครับช่วยกันเตือนภัยกันด้วยครับผมครับ
อ่าครับครับก็ช่วยกันประหยัดนะไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหนก็ประหยัดกันไปก่อนนะเรื่องของการใช้
ค่ะ เอานะคะ อืม
ครับผม
น้ำนะ
ค่ะ เอาไว้เดี๋ยวค่อยมาติดตาม
ใช้แต่พอเหมาะ
อ่าปัญหาความคืบหน้าต่างๆ
โอ้
ของหน่วยแต่ละหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือ
ครับ
เดี๋ยวเราก็ต้องไปทั้งปภไปทั้งเกษตร
เรื่องเกษตร
วันนี้ก็จะ สอบถามทางปภ ปภก็ ก็อยู่ใน
อ่า
เอ่อ ปฏิบัติภารกิจนอกพื้นที่อยู่
ปภก็จะเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องเฉพาะหน้านี้ก่อนใช่ไหมฮะ
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่ะวันนี้ติด
ครับผม
อ่า วันนี้ติดตามข้อมูลจากทางคุณธีรวิทย์จากชลประทานไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบพระคุณมากค่ะคุณธีรวิทย์ค่ะ
โอ้โห ขอบพระคุณมากครับท่านครับครับ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปห้วยปลาเราต่อ
ครับ
ครับ
นะครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับไปแก้ปัญหาห้วยป่าเราของ
ค่ะ ค่ะ
บริษัทใหญ่ต่อขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่านี่แหละนะฮะ
อืม